สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำน้องใหม่ที่มาแรงมากๆของแบรนด์ลินีนั่นก็คือแผ่นแปะฟันขาวนั่นเองค่ะ และวันนี้ลินีก็เป็นเจ้าแรกและแบรนด์แรกที่ได้ทำขึ้นมา มีนวัตกรรมที่ได้รับการรองรับจากนักวิจัยนั้นก็คือ PAP Plus นั่นเองค่ะ เป็นที่นิยมกันมากๆในอเมริกานะคะ น้องเป็นสารฟอกสีฟันที่บอกได้เลยว่าปลอดภัยและได้รับมาตรฐาน
ก่อนที่จะเข้ารับชมเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าสนใจสินค้า สามารถกดติดตามและกดสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลย
โดย 1 กล่องนะคะจะมี 14 ซอง 28 แผ่น และมีคู่มือการใช้งานและแผ่นวัดระดับสีฟันมาให้ค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าเขาเพิ่งพัฒนาสูตรมาใหม่ที่คูณ 2 เพิ่ม Color Corrector และเคลือบฟันของเราแบบคูณ 2 ขาวไวและขาวขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะน้องเป็นแบบ dry strip ไม่ทิ้งคราบฟันใช้ง่ายสะดวกมากๆค่ะ โดยส่วนผสมที่อยู่ในแผ่นแปะฟันนะคะ จะประกอบไปด้วยนวัตกรรม PAP Plus นะคะ เป็นสารฟอกฟันชนิดหนึ่งที่ปลอดภัยและได้รับมาตรฐาน เพราะว่าไม่ทำให้ระคายเคืองเหงือกและไม่เสียวฟันนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งตัวที่สำคัญก็คือตัวไฮดรอกซีอะพาไทต์เพราะเขาจะเข้ามาช่วยเพิ่มความแข็งแรงในการเคลือบฟันและการสึกหรอของฟันนั่นเองค่ะ และยังช่วยลดการเกาะติดของเศษอาหาร และลดการเกาะติดของหินปูนที่ฟันได้นะคะ และมีโพแทสเซียมซิเตรตนะคะ ที่จะช่วยลดอาการเสียวฟันได้ด้วยค่ะ และแผ่นฟอกฟันเป็นกลิ่น coconut mint ด้วยนะคะ ซึ่งหอมมากแล้วก็รสชาติดีมากๆค่ะ แล้วก็หลังจากที่ใช้แผ่นแปะฟันนะคะ เขาจะช่วยให้ฟันขาวและสะอาดขึ้นนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยนะคะ บางคนเหลืองจากกรรมพันธุ์ บางคนเหลืองจากมีคราบเหลืองฝังลึก การเห็นผลลัพธ์ของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนั่นเองค่ะ และราคาของแผ่นแปะฟันขาวนะคะ 1 กล่องจะราคาเต็มอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ แต่ละช่วงจะมีโปรโมชั่นและคูปองที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาในช่องปากอยู่ เช่นเหงือกอักเสบ เหงือกร่น แผลร้อนใน แนะนำให้บำรุงก่อนที่จะใช้แผ่นแปะฟันนะคะ วิธีการใช้แผ่นแปะฟันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะทำความสะอาดช่องปากนะคะ โดยการแปรงฟันก่อนนะคะ และแนะนำเลยว่าให้ใช้ยาสีฟันที่ไม่มีฟลูออไรด์นะคะ เขาจะช่วยให้แผ่นแปะฟันขาวของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
ทำการวัดระดับสีฟันก่อนใช้แผ่นแปะฟัน
ต่อมานะคะ เราอาจจะใช้ทิชชู่ซับฟันให้แห้งก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยให้แผ่นแปะฟันของเราเนี่ยติดฟันได้แน่นยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ พอแกะซองออกมานะคะ เขาจะมี 2 แผ่นสำหรับ ฟันล่างและฟันบนนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราจะแปะไปฟันบนของเราก่อนนะคะ เอามือถูๆไปตามรูปฟันให้แนบชิดกับฟันไปเลยนะคะ แล้วก็แผ่นแปะตัวที่สั้นนะคะ จะเป็นแผ่นแปะของฟันล่างนะคะ แปะทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ระหว่างนั้นเราก็หาอะไรทำเพลินๆได้เลยค่ะ หลังจากที่เราแปะฟันครบ เวลาที่เรากำหนดแล้วนะคะเราก็สามารถลอกออกได้เลยนะคะน้องจะไม่ทิ้งคราบแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย อาจจะบ้วนปากหนึ่งทีแล้วก็แปรงฟันขจัดคราบออกที่เรารู้สึกว่าไม่สะอาดออกได้เลยค่ะ
พอทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมวัดระดับสีฟันหลังใช้นะคะ
ข้อระวังระหว่างที่ใช้แผ่นแปะนะคะ ในขณะที่ทำการแปะแผ่นฟอกฟันขาวนะคะ แม่แนะนำให้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพูดนะคะ
และไม่ควร
กินหรือดื่มชากาแฟหลังจากที่ใช้แผ่นแปะแล้ว 1 ชั่วโมงนะคะ เพียงเท่านี้ก็ทำให้ฟันของเราขาวขึ้น แนะนำควรใช้ต่อเนื่องเป็นเวลา 5-7 วันนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดี หรือใช้ให้ครบ 14 ซอง เพื่อความขาวขึ้นอย่างต่อเนื่องของฟันนะคะ
มาทุกคนวันนี้เราจะมาตอบคำถามหรือว่าไขข้อข้องใจเกี่ยวกับแผ่นแปะของเรา ก็คือเป็นแผ่นแปะฟันขาวของลินีนั่นเอง คือมันมีคำถามเยอะมากๆ แล้วก็มีดราม่าว่าบอกว่าฟันขาวขึ้นทำไมไม่เห็นขาวไปตลอดเลย จะบอกทุกคนว่าขาวขึ้นมันไม่เท่ากับขาวเลยนะคะ จริงๆอ่ะแผ่นแปะของเราอ่ะใช้แล้วมันเห็นผลจริง ๆ มันขาวขึ้นจริง ๆ แต่ว่าคำว่าขาวขึ้นของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนฟันเหลืองอาจจะอยู่ที่ระดับ 8 9 10 พอเราแปะไปปุ๊บมันก็อาจจะเห็นผล 1-2 ระดับ แล้วมันก็จะเห็นผลต่างว่ามันขาวจริงๆ แต่บางคนนะคะมีคราบเหลืองฝังลึก ก็คือฟันอาจจะเหลืองมาจากกรรมพันธุ์อาจจะเหลืองมาจากการกินกาแฟหนักมากๆ ฟันอาจจะเหลืองอยู่ที่ระดับ 17-18 ใช้แผ่นแปะฟันของลินีใช่ไหมคะ อยากที่จะให้ฟันขาวเลยอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ขาวขึ้นเลย อยากให้ลูกค้าซื้อไปเลย 1 กล่อง ซองละ 59 บาท หรือตกกล่องละ 699 บาท ทำไมเราถึงอยากให้ทุกคนซื้อไปเลย 1 กล่อง เพราะว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่องครบ 14 ซอง หรือว่า 14 ครั้ง มันก็จะสามารถช่วยผลักคราบเหลืองออกจากฟันเราไปได้ แล้วก็สามารถเห็นผลแล้วก็ขาวขึ้นแน่นอน ถ้าใครสนใจนะคะ แนะนำให้กดตะกร้าด้านล่าง แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีโปรโมชั่นจากราคากล่องนะคะ เดิมขายอยู่ที่ 1,290 บาท ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 699 บาท หรือแผ่นละ 59 บาท ถ้าใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ